โอเคนะครับ เรามาดูวิธีการเข้า Wi-Fi วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ดนะครับ อของเทอมหนึ่งทับหกสี่นี้มีเปลี่ยนแปลงนะครับ วิธีการเข้า นักเรียนนักศึกษาเข้าไปดูที่ Wi-Fi นะครับ เช็ค Wi-Fi ดู อันนี้ดูดูดูสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ตรงไหนที่มีขีดเยอะๆเนี่ยนะครับ อันนี้ของห้องนี้ก็จะเป็น Bachelor Degree เอฟ สอง เอ ตัวนี้นะครับ โอเค แต่ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้ ให้เข้าไปที่ Google ครับ มาคลิกนะครับ ตรงช่อง ยู อาร์ แอล นะครับ พิมพ์คำว่าเว็บไซต์วิไลลงไปนะครับร้อยเอ็ดเอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท ร้อยเอ็ด ไอ ซี ซี ขีดกลาง ไอ ซี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช refresh มาสิโอเค มันจะขึ้นมาหน้าจอนี้นะครับ อันนี้เราเรียกว่าระบบยืนยันตัวตนของนักเรียนนักศึกษานะครับ อันนี้ตรงเลื่อนมามาตรงนี้สินี่ตรง user ให้ใส่บัตรประชาชนนะครับ ส่วนรหัสผ่านให้ใส่รหัสนักศึกษาพิมพ์ user ใส่บัตรประชาชนนะครับ ตรงรหัสผ่านให้ใส่รหัสนักเรียนรหัสนักเรียนนักศึกษานะครับ โอเค คลิกที่ปุ่มล็อกอินครับ ถ้ารหัสถูกต้องก็จะเข้าระบบได้ แสดงว่านี่เข้าได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เข้าไปใช้ได้ทั้งโทรศัพท์แล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับ ที่เรียนนักศึกษานำมาเองมาใช้ในวิทยาลัยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ